ทดสอบ ONKYO THX รุ่นนี้ TXSR เจ็ดศูนย์สาม ตัวนี้เป็นไฟร้อยนะ ระบบเสียง เจ็ดจุดหนึ่ง เสียงดีมาก ลำโพงเป็นของเคฟ ตัวนี้ เคฟเป็นงานของอังกฤษ ฟังเสียงกัน ชุดนี้ แอมอยู่ที่ราคา หกพันเก้าร้อย บาท ส่วนชุดลำโพง ห้า ตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ราคานี้พร้อมส่งครับ